พวกคุณรู้ไหมครับ เดี๋ยวที่ญี่ปุ่นนะครับมีอาชีพใหม่นะครับ หนุ่มหล่อญี่ปุ่น หนุ่มหล่อญี่ปุ่น taste ดีครับผู้ชายที่หน้าตาหล่อของญี่ปุ่นจะไว้ผมยาวอะแล้วชอบเซ็ตผมเหมือนติ๊กเจษฎาสมัยอายุยี่สิบ รีบทำผมเร็วเดี๋ยวไม่เหมือนไม่เหมือนหนุ่มญี่ปุ่น ใช่ครับเขาจะชอบทำผมเนี้ยคนญี่ปุ่น คุณไม่เป็นไรนะครับ ทุกอย่างจะต้องดีขึ้นเอง ผมขอเป็นคนผู้ชายที่ซับน้ำตาคุณให้นะครับ ไม่เป็นไร คุณโอเคขึ้นแล้วนะครับ เอ่ออย่าลืมจ่ายมัดจำส่วนที่เหลือด้วยนะครับ สองพันเยนนะครับผม เดี๋ยวผมต้องไปรับลูกค้าต่อ ไม่เป็นไรนะครับ คนดี Darling อย่าร้องไห้นะ ทุกอย่างจะต้องดีขึ้น คุณจะต้องเข้มแข็ง Darling ไม่เป็นไรนะ Darling ของผม สุดที่รักของผม คนดีของผม หนุ่มญี่ปุ่นคนนี้ จะคอยอยู่ คอยดูแลหัวใจคุณเอง หัวใจของดวงน้อยของคุณอ่ะ เป็นของผมอยู่แล้วครับ